สวัสดีครับ จุมเรียบสัวนะครับ วันนี้ก็นะครับเพิ่งกลับมาจากทำงานเนาะ โอเคครับ วันนี้มากับหนวดและก็เครานะครับ วันนี้นะครับภาษาเขมรง่ายๆ ที่เราจะหยิบจับสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวของเรานะครับเนาะวันนี้ขออนุญาตนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับผม mask นะครับ mask เนี่ยภาษาเขมรพูดว่า มา มา มานะครับผมนะฮะ คำที่สองครับผมอ่ะหนวดเนาะหนวดนะครับ ออกเสียงว่า ปกหมวด อีกทีครับ ปกหมวดนะครับผมก็ หนวดนะครับผมปกหมวดนะครับ เครานะฮะเคราแบบนี้เนาะนะฮะ ปกจองกา ปกจองกานะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะขาดไม่ได้เลยคือโทรศัพท์เนาะ โทรศัพท์มีเสียงคล้ายๆกันนะครับ พูดว่าตูรศัพท์ ตูรศัพท์นะฮะ ตูรศัพท์นะครับ แล้วก็วันนี้โทรศัพท์มีแล้วนะครับผม ขาดไม่ได้เลยก็คือ power bank นะฮะ power bank เขาเรียกว่าอะไรนะ power bank เนี่ย
เออ
เอ่อใช้เป็นทับศัพท์ก็ได้ครับ <laughs> power bank หรือว่าทมอสะทมอสะนะครับผมเนาะก็ลองดูนะครับผมว่ามันพูดแล้วคนที่เขาจะฟังรู้เรื่องไหมก็แล้วแต่นะครับผมเนาะก็ใช้ทับศัพท์ก็ได้หรือพูดว่าทมอสะ ก็ได้นะครับผมเนาะแล้วก็ อันนี้นะฮะสายชาร์จนะครับเนาะสายชาร์จก็พูดว่าខ្សែខ្សែสะ ខ្សែคอสอខ្សែสะนะครับผมนะก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ วันนี้ กระดิ่งนะฮะ นะฮะกระดิ่งนะครับ ออกเสียงว่ากอนดัง กอนดัง กระดิ่งนะคล้ายๆกันไหมกอนดังนะครับ อ่าอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ปากกานะครับ ปากกาออกเสียงว่า เบ เบไม่ใช่บิชนะเบ เบนะครับผมนะฮะก็ อะไรอีกครับอะไรอีกครับเอาอะไรอีกครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับ อันนี้ครับอะไรครับ อันนี้พูดไปหรือยัง อันนี้ก็คือ speaker ใช่ไหมครับ speaker ภาษาเขมรพูดว่าบะ บะนะครับ ลมต้องออกมาจากท้องด้วยใช่ไหมฮะบะ นะครับเนาะแล้วก็สุดท้ายวันนี้เป็นหน้าฝนใช่ไหมครับ หน้าฝนเราก็ต้องมีร่มใช่ไหมฮะร่มออกเสียงว่า ฉัตร ฉัตรคำนี้คล้ายมาก ทุกท่านที่เรียนภาษากัมพูชาจะรู้สึกว่าเออมันง่ายนะครับ เริ่มง่ายนะครับเนาะฉัตรนะครับผมเนาะ สุดท้ายสุดท้ายเอาเลยดี เอาอันนี้แล้วกัน นี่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  นี่ครับ ถุงขยะใช่ไหมฮะถังถังถุงขยะเนาะออกเสียงว่า ออกเสียงว่าอะไรดี เฮ้ยลืมลืมภาษาเขมร ธงสมราม อีกทีครับธงสมราม ธงสมรามนะครับ ก็วันนี้นะครับผมภาษาเขมรวันละสามคำวันละหลายๆคำก็แล้วแต่นะครับผมเนาะง่ายๆหยิบจับสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ អរគុណนะฮะ អរគុណพูดว่าขอบคุณนะฮะ អរគុណបាទก็คือขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ជួបគ្នាវីដេអូក្រោយទៀតបាទសូមអរគុណ។